โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว ก่อนที่จะไปตกปลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูวิธีการใส่ มัดสายตรงปลายชิงหลิวนะครับ stopper นะครับ นี่ ให้เรา เอาปลายสายออกมานะครับ นี่นะครับ ครับ นี่ อันนี้คือปลายนะครับ ให้เราล็อก มัดล็อกปลายไว้นะ นี่ฮะประมาณนี้นะครับผม อ่าพอเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ
อย่างนั้นเขาไม่เรียกกินละ
ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผูกนะครับผม ครับ ให้เรานำสายมานะครับ บางคนอาจจะใช้สาย เอ็น นะครับนะ หรือว่าสาย พี อี นะครับแต่ผม คลิปนี้ผมใช้สาย พี อี นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูการผูกปลายนะครับ ให้เราจับทบคู่นะครับ อย่างนี้นะครับ ระยะก็สัก ที่เราถนัดนะครับ สักคืบหนึ่งก็ได้นะฮะเนี่ยประมาณนี้นะคืบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะจับปุ๊บอย่างนี้นะครับ
ทำได้ทำ
ให้เรา มัดนะครับ อย่างนี้นะครับ
อ๋อมีบัตรประชา
ม้วนกลับ
ได้หรือไม่ได้วะ เห็นเขาได้ไหม
จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ทำได้
จริงๆก็รอบเดียวก็เหลือแล้วนะครับผม
เท่าไหร่ละสิบห้ายัง
นะ นี่ฮะ เห็นไหมครับ
เออ ก็นั่นแหละ
นี่อย่างนี้จากนั้น เรามัดปลายนะครับ
ก็ประชดไง
ปลายนี่คือเราจะเอาไว้กระตุกนะครับเอาไว้ดึงนะฮะเวลาเราเก็บสายนะครับ เวลาเราประกอบสายเก็บสายนะครับ นะครับ แล้วก็เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ เอาไว้ให้เราดึงสายได้นะครับนี่อย่างนี้นะ ตรงนี้มันก็จะมีช่องว่างอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ เวลาเราเข้าสายนะครับ ให้เราทำนี้
โอ้ยเข้าตังเอง
สำหรับมือใหม่นะครับผมใครที่เก่งแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับผ่านไปนะครับอันนี้สำหรับคนที่หัดตกชิงหลิวนะครับนี่ ทำอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับ นี่ฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นให้เราเอาเข้าปลายตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ดึงนะครับ แค่นี้เองครับ นี่ นี่ครับ จากนั้นก็
ฮัลโหล
อยากให้สวยงามนะครับ ก็ตัดตรงนี้ออกนะครับ
ขอขอความแน่ที่เขาส่งเลข
นี่ครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับผม นี่
ได้ลงทะเบียนให้พ่อ
ประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะเก็บนะครับ เราก็
มีขอความเขาบ่ลองเลื่อนลงเบิ่ง
ดึงตรงนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ เก็บนะครับ อันนี้ เวลาใส่ก็เหมือนเดิมนะครับนะ ตามแบบเมื่อกี้นะครับ เนี่ยดึงไงก็ไม่หลุดนะครับ
เออเลื่อนลงเบิ่ง
นี่ แน่นนะครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นนะครับ นี่ฮะ เวลา จะเอาออกก็ดึงปึ๊บ นี่ แค่นี้นะครับผม โอเคนะครับ
จ้าจ้าจ้า มีตัวเลข มีเลขอะไรบ้าง
อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ